ช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ เมนูที่ขอกันมาเยอะๆ ก็หนีไม่พ้นเมนูกับแกล้มค่ะ แล้ววันนี้นะคะ มิ้นจะชวนมาทำเมนูกับแกล้มที่ใช้วัตถุดิบแค่ไม่กี่อย่าง แต่จะบอกว่ารสชาติอร่อยมากค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นหมูสามชั้นนะคะ หั่นแล้วก็เทลงใส่ในหม้อเลยค่ะ ตามด้วยน้ำเปล่าแค่พอท่วม หลังจากนั้นปิดฝาแล้วก็ต้มจนเดือดค่ะ พอน้ำงวดไปสักครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำตาล แต่งสีด้วยซีอิ๊วดำ และวันนี้มิ้นจะใช้เป็นซอสฝาเขียวตราภูเขาทอง ไม่ว่าจะปรุงเมนูไหนก็รสชาติเข้าเนื้อ วันนี้ก็จะใช้แค่ขวดเดียวเพื่อปรุงรสหมูคั่วเค็มของเราค่ะ หลังจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากัน ปิดฝาแล้วปล่อยให้เดือดอีกสักรอบ เครื่องเคียงเล็กๆน้อยๆ อย่างหอมแดง กระเทียม มะนาว และพริกขี้หนูซอยเตรียมไว้ค่ะ พอต้มไปได้สักพักเราก็จะเปิดฝาคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน หมูของเราจะได้ไม่ติดหม้อ เราจะค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำมันหมูของเราจะออกมา พอได้ความสุกในระดับที่ชอบ เราก็จะมาเตรียมจัดเสิร์ฟค่ะ แล้วก็อย่าลืมโรยหน้าด้วยเครื่องเคียงที่เราเตรียมไว้ เมนูนี้นะคะ มิ้นแนะนำมากๆ ไม่ว่าจะกินเป็นกับแกล้ม หรือจะกินกับข้าวสวยร้อนๆ ก็อร่อยมากๆเลยค่ะ และอย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับเมนูหมูคั่วเค็มในสไตล์ของมิ้นค่ะ